ตัวอุปกรณ์ performance ที่ทุกคนถามถึงชุดเบรก เอ เอ็ม จี ในชุดจะมีอะไรบ้างมาดูกันได้เลยนะครับ ชุดเบรก เอ เอ็ม จี สำหรับลูกค้าที่ใช้ตัวเบนซ์อยู่นะครับเราตัวอย่างมานะครับชุดนี้นะครับผมก็จะเป็นของ ดับเบิลยู สองศูนย์ห้า นะครับตัวนี้ เราสั่งนำเข้าจากทางเยอรมันนะครับทั้งหมดเลยอันนี้จะเป็นชุดเต็มนะครับผมยังไงก็ถ้าลูกค้าที่ยังสงสัยหรืออะไรนี้เดี๋ยวเรามาไล่ดูกันเลยนะครับสิ่งแรกนะครับก็จะเป็นในส่วนของพวก สายเซ็นเซอร์เบรกหลังนะครับอันนี้จะเป็นสายของมอเตอร์ชุดไฟฟ้าด้านหลังนะครับเป็นเบรกมือนะครับเซ็นเซอร์ผ้าเบรกนะครับอันนี้คือเป็นของแท้หมดนะครับมี part number ครบนะฮะตัวนี้ นะครับแล้วก็จะเป็นพวกชุดสายถักนะครับสายถักตัวนี้ก็จะเป็นสายถักแท้เลยนะครับแล้วก็ จะเป็นในส่วนของพวกชุดสลักชุดน็อตนะครับใส่น้ำยากันคายมาเรียบร้อยนะครับอันนี้เป็นของใหม่นะครับผมก็คือเป็นโรงงานที่ทางแบมโบเป็นคนผลิตอยู่แล้วนะฮะ มีมาครบเลยล็อกพินด้านหลังสี่อันส่วนของพวกชุดขาอะแดปเตอร์นะครับ อ่าอันนี้ก็คือของใหม่หมดเลยนะครับมาพร้อมพวกชุดแผ่นปริ้นรองตาม center นะครับชุดน็อตยึดคาลิเปอร์ถ้าเป็นของที่เป็นของใหม่นะครับสินค้าทุกอย่างมันจะแยกชิ้นมานะครับไม่ได้มีเป็นการประกอบขึ้นมานะครับผมอย่างนี้เราให้ลูกค้าสังเกตง่ายๆตรงนี้ก่อนชุดขาตัวนี้ก็ เป็นขาแท้ตรงรุ่นนะครับปั๊มตา เอ เอ็ม จี เรียบร้อยนะครับก็คือมีโลโก้ Brembo กับโลโก้ เอ เอ็ม จี นะครับผมจะมีสีแดงสีเดียวนะครับจะเป็นล็อตปัจจุบันนะฮะถ้าเกิดว่าลูกค้าไปเจอสีอื่นหรืออะไรพวกนี้ให้ตั้งข้อสังเกตไว้ก่อนผ้าเบรกนะครับ ผ้าเบรกของใหม่นะครับตัวนี้นะครับมีเลข part ทุกอย่างครบเลยนะครับผ้าเบรกด้านหลังในส่วนของพวกชุดมอเตอร์นะครับ ชุดนี้เป็นชุดมอเตอร์นะครับมอเตอร์ไฟฟ้านะครับสำหรับเบรกมือด้านหลัง อ่านะครับของใหม่นะครับผมไม่เคยการใช้งานนะครับจระบงจระบีไม่มีการ ถูกใช้งานนะครับชุดฟันเฟืองดูได้เลยครับไม่มีการใส่ไล่ขึ้นมาจะเป็นของชิ้นใหญ่ตัวจานเบรกนะครับด้านหลังจะเป็นจานเบรกขนาดสามร้อยหกสิบนะครับตัวนี้นะครับมาพร้อม คิว อาร์ Code Laser นะครับล็อตผลิตปัจจุบันจะต้องมี คิว อาร์ Code ที่ยิงติดเนื้อนะครับไม่ใช่เป็นประเภทที่เป็นสติกเกอร์แกะนะครับอันนี้ผมรูปให้ดูเลยมันจะไม่สามารถเอาออกได้ตัวชุดปั๊ม คาลิปเปอร์ด้านหลัง นะอันนี้คือเราแค่ประกอบให้ดูนะครับอันนี้ยังไม่ได้ไม่ได้ใส่น็อตนะครับตามจริงปกติแล้วคือชุดขานะครับผมกับชุดที่เป็นชุดครอบนะครับจะแยกออกมาจากกันนะครับผลิตโดย ที อาร์ ดับเบิลยู นะครับผมมีขนาดทุกอย่างบอกชัดเจนนะครับบางทีถ้าไปเจอประเภทที่เป็นของเทียบนะครับอาจสังเกตตรงนี้ได้อีกที่หนึ่งนะครับเพราะว่า เอ เอ็ม จี ตรงนี้ความคมชัดและเทคโนโลยีในการกัดไม่เหมือนกันนะฮะดูพวกชุดเฟืองชุดอะไรได้เลยครับผมก็คือตัวนี้จะเป็นตัวที่ใส่สำหรับตัวมอเตอร์ไฟฟ้า นะครับชุดสูบนะครับชุดซีลไม่มีการใช้งานนะครับผม ตรงจากโรงงานประกอบเลย จานเบรกด้านหน้าเนี่ยของเราก็จะเป็นเซต ประเภทที่เป็นจานสองชิ้นนะครับผม ตัวนี้ตรงกลางนะครับก็จะเป็นประเภทที่เป็นอลูมิเนียมฟอสนะครับน้ำหนักเบานะครับจานหน้าขนาดก็อยู่ที่ประมาณสามร้อยเก้าสิบ นะฮะเหมือนกันครับของแท้ไม่แท้นะครับดูหนึ่งเลยก็คือในส่วนเกตในส่วนของพวกน็อตนะครับน็อตโบบินยึดจานนะครับพวกนี้ จะเป็นน็อตประเภทลักษณะเฉพาะนะฮะ ตัวนี้แล้วก็ จากโรงงานมาก็คือประกอบมาให้เรียบร้อยแล้วก็วางอาร์คไว้ให้นะครับไม่มีการขยับที่สังเกตได้ชัดนะครับผมก็จะเป็นในส่วนของ คิว อาร์ code นะครับ ก็เหมือนกับจานหลังเลยครับผมอันนี้จะเป็นการยิงเลเซอร์นะครับอ่ารูปแล้วดูอีกเหมือนกันนะครับไม่ใช่ประเภทที่เป็นนำสติกเกอร์มาแปะแล้วก็แกะออกได้นะฮะ ตัวนี้ นะครับผม แล้วก็ เจาะไปอีกด้านหลังอ่า ให้ดูนะครับผมให้ดูรายละเอียดคร่าวๆนะครับเราพลิกให้ดูทุกจุดนะฮะ ให้ดูเป็นของแท้จริงๆนะครับผมแล้วก็ มามีเลขของตัวสินค้า ครบนะครับบอกรหัสสินค้ากับบอกขนาดหน้าจานเรียบร้อย นะครับผมชิ้นหน้าที่เป็นชุดปั๊มคาลิปเปอร์นะครับตัวนี้ก็คือถ้าเป็นของที่เป็นของใหม่นะครับแยกชิ้นมานะครับไม่มีการประกอบมาจากโรงงานนะครับผม บางทีลูกค้าจะไปเจอบางทีประกอบมาใส่ผ้าเบรกทุกอย่างอะไรครบแล้วอันนั้นอาจจะต้องตั้งข้อสังเกตไว้นิดนึงนะฮะของแท้ทุกอย่างแยกชิ้นหมด นะครับเราจะมีในเซตของแผ่นปริ้นเมื่อกี้ที่เราพูดไว้ตั้งแต่ต้นแล้วนะครับเนื้องานสีพวกนี้นะครับผมทนการกัดกร่อนของตัวชุดน้ำมันเบรกนะครับ อ่า มีมาให้ครบนะครับโลโก้ เอ เอ็ม จี นะครับปั๊มนวลครบแท้นะครับผมมี คิว อาร์ code ตรงรุ่น นะครับ ตัวนี้มีเลข part ทุกอย่างบอกครบเลยสวยงามมากครับตัวจริงนี่คือ เนื้อของตัวคาลิปเปอร์นะครับ บางทีลูกค้าเจอประเภทที่เป็นของเทียบนะครับอาจจะมีการลูบแล้ว นูนสะดุดมือนะครับถ้าเป็นของแท้นะครับ original จริงๆนะครับอันนี้คือ สกรีนเนื้อเรียบติดมาเลยนะครับปั๊มทั้งชุดนะครับผมก็ตรงนี้ Brembo นะครับเป็นคนผลิตนะครับ ถ้าไม่มีก็สังเกตไว้ก่อนได้เลยนะครับผม ผ้าเบรกด้านหน้าเนี่ยก็คือจะเป็นของ Brembo เหมือนกัน เลข part นี้ของใหม่นะฮะไม่มีการใช้งานนะครับผมตัวนี้ นะครับตัว packaging นะครับบางทีลูกค้าก็ถามกันมาของเทียบนะครับผมก็อาจจะกล่องอาจจะไม่ใช่แนวนี้นะครับไม่มีเลขบาร์โค้ดไม่มีการบอกแหล่งที่มาในการนำเข้านะครับผม ก็สังเกตง่ายๆนะครับลูกค้าอาจจะไปเจอชุดเต็มบ้างนะครับหรือว่าจะเป็นประเภทที่เป็นมือสองนำมาบิ้วหรือเป็นของเทียบบ้างฝากตรงนี้ไว้เป็นข้อมูลนะครับถ้าเกิดลูกค้าที่กำลังมองหาเบรกที่เป็นเบรก เอ เอ็ม จี นะครับเราแนะนำเป็นของมือหนึ่งนะครับผมเพราะว่าบางทีถ้าเป็นของที่ผ่านการใช้งานมาแล้วอาจจะเป็นของที่เป็นของแท้ก็จริงนะครับบางทีลูกสูบหรือประเภทที่เป็นพวกอะไหล่บางส่วนอาจจะมีการเปลี่ยนนะครับอาจจะไม่ได้มาตรฐานถ้าเกิดเป็นในเรื่องของความปลอดภัยยังไงมือหนึ่งก็ยัง ดีที่สุดอยู่แล้วนะครับยังไงก็ถ้าเกิดว่ายังคิดไม่ออกว่าจะไปหาที่ไหนนะครับ ก็ฝากที่เราไว้ด้วยนะครับ ผมเรายินดีนะครับ สั่งนำเข้าให้นะครับ เป็นของแท้ยกชุดอย่างนี้นะครับ ผมแล้วถ้าใครสนใจต่อไปอยากจะให้รีวิวอะไรนะครับ ก็คอมเมนต์กันเข้ามาเเจอกันใหม่นะครับ คลิปหน้า วันนี้สวัสดีครับ